ใช่ค่ะพี่จริยาอยู่ที่ไหนดิฉันจะอยู่ที่นั่นเลย ไม่พอใจมากอยากอยู่ตรงนี้
เรื่องนี้มีใครเป็นคนดีบ้างครับ
ขอฝากเด็กใหม่อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้ไม่เอี่ยมถอดด้ามไม่เคยเล่นละครเลย
ครับผมรับบทเป็นธีรดลนะครับผมซึ่งเป็นพระเอกละครในซ้อนละครอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนกับกัสครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยนะครับ
มีเจนนี่ขวางอยู่ก็เสร็จกันแล้ว
อันนี้เป็นคนดีไหมครับ
คนดี
พี่ไก่ครับเรื่องนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับผม
ลงแหมเคยบอกเหรอ
อยากฟัง
หายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อ่ะ เอากลุ่มนี้อีกตัวนี้
อันนี้เป็นเมียใครอีกครับ เอาเป็นผัวเมีย
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เซตนี้เซตนี้
ค่ะก็ ชื่อฟองนะคะในเรื่องก็จะรับบทเป็นพึ่งค่ะแล้วก็มีแก๊งกวนที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็จะเป็นแบบมือขวาผู้ช่วยของพี่กับนั่นเอง
คอยจับผิดคนอื่นเขา
คอยจับผิดคอยบอกอุ้ยเช็คข่าวโซเชียลนู่นนี่นั่นนะนินทา เมาบ่อยค่ะ
ตามนี้เลยครับเขาพูดหมดแล้ว
นี่ทนายอีกคนนึงค่ะ ทนายส่วนมากจะมีทนายความใช่ไหมคะ อันนี้เป็นทนายควายค่ะ เพราะว่าถูกใช้ค่ะเพราะว่าราชานนท์ใช้เหมือนควายค่ะทำทุกอย่างคุณพูดบ้าง
ครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณน้องครับ มีคนเขาฝากมา แต่พี่จะเก็บไว้ ขอบคุณน้องกัฟมากครับที่อุตส่าห์โอ้โหมีแฟนคลับเอาของมาให้กิน พี่ไม่ได้อิ่มคนเดียวลูกเมียที่บ้านก็อิ่ม
ดีนะครับอันนี้เป็นพ่อของ พระเอกในเรื่องนะครับ
ครับก็เป็นทัศน์นะครับเป็นพ่อของกลัฟในเรื่องนะครับแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็ทำแย่ๆกับลูกไว้เยอะนะครับแล้วพอโตมาเจอกันอีกทีก็ด้วยความสำนึกผิดเราก็ไม่กล้าไปบอกเขาว่าเอ๊ะนี่ spoil ไปป่ะครับ
เยอะออกนิดเดียวพอ
เราก็ไม่กล้าไปบอกเขาว่าเราเนี่ยเป็นพ่อเขาครับ
แค่นี้พออยาก
แค่นี้พอ
พี่ไก่ก็คะจากหน้าไหมคะหมุนหน้าเขาคล้ายกันเหมือนกัน
นะได้อยู่
โอเคอ่ะพี่แจนเป็นตัวแทนฝากแล้วกันค่ะสำหรับละครเรื่อง
ค่ะก็ฝากติดตามละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาด้วยแล้วกันนะคะ
พี่ไก่
อีกสักนิดนึง
ได้ครับผมก็ละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตานะครับผมพี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับเต็มที่แล้วก็สนุกกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผมเนี่ยขอฝากไว้ด้วยนะครับครบรสเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยิ้มสวยงามสยามยิ้มสวยงามสยาม